Hi สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโบอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ และอยู่ที่นี่เพราะว่าจะมาแนะนำโรงแรมดีๆ ราคาประหยัดมากๆ โบเลือกที่จะพักโรงแรมนี้เพราะว่ามาคราวนี้มาทำธุระค่ะ แล้วโรงแรมนี้อยู่ใกล้กับที่ที่โบจะไปทำธุระ แล้วก็ราคาถูกมากประหยัดมากแค่คืนละ 500 บาทเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญค่ะ มันพิเศษตรงที่โรงแรมนี้เขาไม่ได้เปิดมาราคาประหยัดแบบนี้เพื่อก็รู้อยู่แล้วมันไม่ได้กำไรอะไรมากมาย แต่ว่าเขาเปิดเพื่อที่จะให้น้องๆที่เป็นเด็กพิเศษนะคะ หรือว่าเด็กออทิสติกค่ะ ได้เข้ามาฝึกงานนะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้การใช้ชีวิต และก็การทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ เตรียมความพร้อมในการออกไปใช้ชีวิตในโลกกว้างนะคะ มาพักแล้วรู้สึกว่าได้สนับสนุนน้องๆ แล้วก็รู้สึกเป็นนางงามรักเด็กขึ้นมาไหมคะ ในส่วนของตัว โรงแรมนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาพาไปชมนะคะ คิดดู 500 บาทแต่ดูการตกแต่งสิคะ แต่งแบบไทยๆนะคะ สวยงาม แต่ราคาแค่นี้ โรงแรมนี้จะชื่อว่าโรงแรม Superkids นะคะ ก็ตรงตัวเลยค่ะว่าโรงแรมสำหรับน้องๆเด็กพิเศษนะคะ location ก็หาไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ตรงข้ามกับ Home Pro พิษณุโลกนะคะ นี่เป็นบรรยากาศภายนอกค่ะ สวยงามน่าอยู่ร่มรื่นไหมคะ ส่วนในห้องนอนจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวโบพาไปดูค่ะ ปกติที่นี่จะมีให้เลือกเป็นเตียงเดี่ยวกับเตียงคู่นะคะ แต่ว่าวันที่โบมาเนี่ยห้องเต็มก็เลยได้ห้องนี้มาค่ะ เท่ากับนอนได้ family เลย แต่เรานอนคนเดียวนะคะ ที่เห็นนี่จะเป็นคลิปที่โบถ่ายหลังจากเช็คเอาท์ออกไปแล้วนะคะ <laughs> ขอบอกว่าวันแรกที่มาถึงลืมค่ะ นอนก่อน ห้องจริงนี่คือกว้างมากโบว่ามี 30 กว่า 40 ตารางเมตรได้ ห้องน้ำนี่ก็อย่างใหญ่อะพร้อมกันได้ทั้งครอบครัว และที่สำคัญนะคะ คือเตียงนุ่มนอนสบายค่ะ ไม่ได้กากเลย แต่ว่าในส่วนของการปูผ้าปูอะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นฝีมือน้องๆ ก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความสะอาดเนี่ยคือสะอาดสะอ้านน่าอยู่พักได้ค่ะ นี่เป็นโซนของระเบียงค่ะ แล้วก็ดูรูปบรรยากาศภายนอกอีกนิดนึงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ดูรีวิวแล้วอยากตามมาลองพักที่นี่บ้างหรือเปล่าเอ่ย ถ้ามีโอกาสก็อยากแนะนำให้มากันนะคะ แต่ว่ามาช่วงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เจอกับน้องๆนะคะ เพราะว่าเขาต้องการ save น้องๆค่ะไม่ให้มีใครติดโควิดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เขามีเปิดร้านกาแฟด้วยนะคะ ตรงบริเวณนี้ค่ะ แต่เสียดายช่วงนี้ก็ปิดเหมือนกันค่ะ ปกติแล้วจะมีน้องๆมาคอย ชงกาแฟแล้วก็เสิร์ฟบริการให้เรานะคะ แต่ตอนนี้ปิด <laughs> ปิดทุกอย่างค่ะ ก็ถ้าใครสนใจในเรื่องของโรงเรียนนะคะ อยากให้ลองติดต่อเข้ามาสอบถามดูค่ะ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยโบได้คุยกับ คนดูแลของที่นี่ค่ะ รู้สึกว่าน่าสนใจมากค่ะ เขาบอกว่า เด็กๆที่เป็นออทิสติกอะค่ะ มีทางแก้นะคะ มีทางรักษาได้ ถ้านำเข้าโรงเรียนตั้งแต่ก่อนอายุ 5 ขวบค่ะ เขาจะ แยกเลยว่าน้องๆมีลักษณะแบบไหนนะคะ ควรจะแก้ตรงจุดไหนนะคะ มีในการ research ทำ research วิจัยต่างๆ แล้วก็ดูแลรักษากันตาม อาการนะคะ ส่วนใครที่อยากมาพักนะคะ ก็สามารถจองผ่านเว็บไซต์ต่างๆ Agoda Booking อะไรก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถาม Walk in เข้ามาก็ได้ค่ะ จริงๆแล้ว Walk in ราคามาตรฐานเท่ากันหมดนะคะคือ 500 บาท แถมถูกกว่าเว็บไซต์ด้วยค่ะ เดี๋ยวโบจะขึ้นเบอร์โทรค่ะ เบอร์ติดต่อให้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวโบขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจะไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวมาเจอกันคราวหน้านะคะ บ๊ายบาย